เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายโกญจนาถ มายการ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ สอง เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรพัฒนาคณะกรรมการสหกรณ์เข้มแข็งทั้งคณะ ซึ่งโครงการดังกล่าวทางสำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ได้มอบหมายให้ศูนย์เทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ หนึ่ง จังหวัดปทุมธานีดำเนินการร่วมกับสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครและสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเป้าหมาย โดยสหกรณ์เป้าหมายของสสพสองจำนวน สอง รุ่นรวมทั้งสิ้น สิบห้า คนประกอบด้วย คณะกรรมการสหกรณ์ทั้งคณะ ผู้ตรวจสอบกิจการ ฝ่ายจัดการของสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงเปรมประชาสมบูรณ์จำกัด เจ้าหน้าที่สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ สอง และผู้เกี่ยวข้อง ณ สำนักงานสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงเปรมประชาสมบูรณ์จำกัดเขตดอนเมืองกรุงเทพ